ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ แก่ผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมา พิธีนะครับ ของคุณวินัยไกรบุตรนะครับ แล้วก็ ในฐานะตัวแทนของครอบครัว นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ร่วมส่งพี่เมฆกันนะครับ เป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ก็ ผมก็จะทำหน้าที่อ่านประวัติผู้วายชนนะฮะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้ทุกท่านได้รับทราบ พี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นหัสนัยไกรบุตร นะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่บ้านเกาะไทรหมู่เก้า ตำบลปะกาไสอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด ห้า คนนะครับ บิดาชื่อนายราหิมไกรบุตร มารดาชื่อนางห้ามะหมดจดนะครับ พี่เมฆนั้น มีชื่อเล่นว่าเหมนะครับ คนในครอบครัวก็จะเรียกว่าบังเหม นะฮะ ไปโรงเรียนก็มีชื่อว่าไน นะครับ ก็มาจากคำว่าวินัย นะครับ เพื่อนๆที่โรงเรียนก็จะเรียกเขาว่าไน นะครับ พอมาอยู่กรุงเทพนะครับ เขาก็อยากมีชื่อเล่นใหม่ นะครับ ก็ ตั้งชื่อตัวเองว่าเมฆนะครับ เราก็จะรู้จักเขาในชื่อของเมฆวินัย นะครับ ประวัติการศึกษานะครับ ก็จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอำมาตย์พาณิชย์ พาณิชยานุกูล ระดับปวส ที่วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดกระบี่ นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ เข้าวงการนะครับ แล้วก็เป็นนักแสดงก็มาศึกษาต่อ ระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ พี่เมฆเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ถ้าใครจำได้ ก็จะเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบถ่ายโฆษณา ถ่ายนิตยสารนะครับ แล้วก็มามีผลงานสร้างชื่อที่เป็นลักษณะเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะเป็น มิวสิกวิดีโอ เพลงยอมของวงหินเหล็กไฟ ถ้าใครจำได้นะ พรุ่งนี้คอนเสิร์ตพี่โป่งมาด้วยนะ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าว่างนะฮะ มิวสิกวิดีโอเพลงนั้นก็ได้เปลี่ยนชีวิตพี่เมฆพอสมควรนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้มีโอกาส มีชื่อเสียงรู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นเล่นละคร เรื่องแรกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของพี่ไก่วรายุทธนะ พี่ไก่ก็น่าจะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย พวกเราที่เป็นเพื่อนกันก็จะนะฮะจำได้ว่าพี่เมฆเหมือนเล่นละครของพี่ไก่เป็นเรื่องแรก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องปราสาทมืด เล่นกับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ หลังจากนั้นพี่เมฆก็เล่นละครเรื่อยมานะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาก็มีความกังวลมาก เพราะว่าเขาเป็นคนใต้นะครับ เวลาพูดกลางเนี่ย เขาก็จะกังวลว่าเขาจะพูดไม่ชัด มีคนล้อว่าเขาแบบพูดเหมือนทองแดงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความกังวลมากนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาท่องบทละครเนี่ยจำได้ว่าเขาจะโอ้โหท่องอ่านออกมาเป็นเสียงเลยนะฮะ ในฐานะคนใกล้ชิดก็เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดนะครับ อ่านออกมาเป็นเสียงเลย พูดออกมาเป็นเสียงเลย เพื่อที่จะฝึกให้ตัวเองพูดชัดนะครับ ไม่มีสำเนียงใต้นะครับ เขาจะตั้งใจมากนะครับ กับละครทุกๆเรื่อง ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียง ผลงานที่ช่างที่ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่เมฆเป็นอย่างมากก็คือภาพยนตร์เรื่องนางนาคนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนางนาคเนี่ยน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่เมฆก็เป็นดารามาพอสมควรละ เล่นภาพยนตร์เป็นพระเอกมาหลายเรื่อง เล่นละครมาหลายเรื่อง ก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่ง แต่โอกาสในการเล่นหนังเรื่องนางนาคเนี่ยมันก็เปลี่ยนชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนักแสดงที่มีชื่อเสียงธรรมดานะครับ กลายเป็นนักแสดงที่ได้สร้างตำนาน สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยในตอนนั้น ผมจำได้ว่าผมมีโอกาสไปดูรอบปฐมฤกษ์กับพี่เมฆนะ แล้วก็ผมยังพูดเล่นๆกับเขาเลยบอกว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้สนุกมาก ผมว่าคือผมว่ามีโอกาสได้ถึงสองร้อยล้าน เขาบอกโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะในยุคนั้นเนี่ยสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองเนี่ยก็ยังร้อยล้านเลย ซึ่งดังมาก ดังที่สุดนะครับ แล้วแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนางนาคก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการภาพยนตร์ไทย และตัวพี่เมฆเองเนี่ยก็ได้รับฉายาที่ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกคนก็เรียกเขาว่าพระเอกร้อยล้านตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็เป็นฉายาเลย และเป็นพระเอกหน้าไทย พระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเขาเกือบจะไม่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนั้น ภาพยนตร์เรื่องนางนาค เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้เล่าได้หรือเปล่ามัน แต่เล่าเถอะนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีนักแสดงที่ casting กันหลายคน แต่ว่าสุดท้ายเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยก็มีการเลือกกัน เหลือสองคนนะครับกับนักแสดงอีกท่านหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าจริงๆอ่ะ ช้อยส์แรกเนี่ยเขาเลือกอีกคนไปแล้ว แล้วก็มีการถ่ายทำไปแล้วด้วยนะฮะหลายฉาก แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ตัวพี่เมฆเองก็ไม่รู้นะตัวพี่เมฆเองก็ไม่รู้ เขาก็ เขาก็ แบบมีความกังวลเพราะเขาอยากเล่นเรื่องนี้มากเขาก็ตั้งใจ casting เต็มที่ แล้วเขาก็เลยไปปรึกษากับทีมงานนะฮะพี่คนหนึ่งในเรื่อง เขาบอกว่าผมได้หรือเปล่าผมได้หรือเปล่าพี่ พี่ท่านนั้นก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันแต่เอางี้แล้วกันเมฆมาทำบุญกันไปทำบุญกันดีกว่า เขาก็ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง นะครับ ผมบอกผมผมจะทำบุญได้ยังไงอ่ะผมเป็นศาสนาอิสลามนะผมทำไม่เป็น ช่วยพาผมไปทำหน่อย พี่คนนั้นก็พาเขามาทำบุญ พามาทำบุญ เสร็จพอทำบุญถวายสังฆทานเสร็จอธิษฐานเสร็จขอพรแบบชาวพุทธนะ เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นสองวัน หนังถ่ายไปแล้วนะประมาณเจ็ดซีน เขาก็กลับมาตามพี่เมฆไปเล่นเป็น พี่มาก เพราะเนื่องจากว่านักแสดงท่านนั้นใหม่กว่าพี่เมฆมากแล้วอาจจะ ไม่เหมาะกับบทพี่มากเท่าไหร่ก็มีการเปลี่ยนตัว แล้ววัดที่เขามา ไหว้พระขอพรในครั้งนั้นน่ะ คือวัดนี้นะ สิริพงษ์ธรรมนิมิตร ไม่รู้พี่เมฆจะรู้หรือเปล่านะ ว่า เขา เขาก็มา มา มาเรียกว่ามาล่ำลาเพื่อนสุดท้ายที่นี่เหมือนกันนะก็เป็นเรื่องแปลก นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็โด่งดังมีชื่อเสียงเรื่อยมานะครับ ชีวิตสมรสครับ ชีวิตสมรสของพี่เมฆเนี่ยสมรสกับ น้องเอ๋นะครับหรือว่า คุณอรชัญญาไกรบุตร มีบุตรธิดาด้วยกันสามคนครับ ก็คือเด็กชายคงทนไกรบุตรหรือว่าน้องมาร์ค นะครับ น้องมาร์คชอบร้องเพลงนะครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็ พี่ๆเพื่อนพี่น้องศิลปินนะฮะที่อยู่ที่นี่ นะครับ คนที่สองชื่อเด็กหญิงปานกัญญาไกรบุตรนะครับหรือว่า น้องแหม่มนะครับ น้องแหม่มนี่ชอบร้องเพลงมากนะก็มีเลือดศิลปินเต็มตัวเหมือนกันสองคน คนที่สามคนเล็กเลยนะครับสองขวบกว่าก็เป็นเด็กหญิงสุธัญญาสุชัญญาไกรบุตร หรือว่าน้องเมิร์สนะครับ อุปนิสัยของพี่เมฆก็เป็นคนจิตใจดีครับ รักครอบครัว กตัญญูต่อบุพการี และผู้มีพระคุณ เป็นคนที่มีวินัยมากๆนะครับ เป็นคนที่รักเพื่อน ดูแลพี่น้องเป็นอย่างดี พูดตรงไปตรงมานะครับ เป็นคนที่เรียกว่าคำไหนคำนั้นนะครับ เขาเป็นคนซื่อๆนะครับ เป็นคนตรงๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ดูง่ายมากนะครับ ว่าเวลาไหนอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์เขาจะเปิดเผย เป็นคนเปิดเผยนะครับ เป็นคนมีน้ำใจกับทุกคน และที่สำคัญที่สุดเขาก็เป็นคนดีนะครับ ทางด้านสุขภาพนะครับ พี่เมฆก็เป็นคนที่รักการออกกำลังกายมาก ก็เป็นที่รู้กันนะครับ ภาพลักษณ์ที่เราพบเจอเห็นเขาก็เป็นคนที่มีรูปร่างแข็งแรงนะครับ กำยำ แล้วก็ออกกำลังกายชอบออกกำลังกายมาก เป็นคนที่มี passion มีความมุ่งมั่นในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะโอ้โหมุ่งมั่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมาก สมัยที่เขาเล่นหนังเรื่องนางนาคเนี่ยเขาเขาอยากตัวดำมากขึ้น เพื่อให้ดูเป็นชาวนาจริงๆนะครับ เขาถึงกับลงทุนตากแดดเลยนะ ผมจำได้ว่าจริงๆเขาเป็นคนกลัวแดดมากก่อนหน้านั้น เพราะว่าเขาเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้ว เขาจะไม่ชอบให้ใครเรียกเขาว่าไอ้ดำเลยนะ แล้วเขาก็จะแบบกลัวแดดมากไม่ออกแดด แต่ภาพยนตร์เรื่องนั้นนะมันจำเป็นที่จะต้องใช้คนที่คนเมื่อร้อยกว่าปีก่อนมันต้องตรำทำนาตากแดด เขาไปนอนตากแดด <laughs> คือเหมือนเหมือนฝรั่งอาบแดดอะนะเพื่อเพื่อให้ตัวเองดำ ไม่ว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหจริงจังมาก เล่นกีฬาวิ่งนะครับ ก็จะต้องวิ่งมาราธอนนะครับ สี่สิบกว่ากิโลนะครับ ตีสามนี่มาหน้าบ้านผมแล้ว <laughs> หนุ่มออกไปวิ่ง <laughs> มารับอะผมบอกว่าพี่เมฆผมยังนอนอยู่เลย ไม่เป็นไร เขาก็วอร์มวิ่งหน้าบ้านผมอะวิ่งไปวิ่งมาตีสี่กว่าผมตื่น ก็พาผมไปวิ่ง ขับรถพาผมไปฉะเชิงเทราไปเมืองกาญไปไหนต่อไหนเพื่อไปวิ่ง โอ้โหแบบสุดยอดแล้วจริงจังมาก ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะเขาพยายามจะพาผมวิ่งมาราธอนให้ได้ คือสี่สิบกิโล คือผมวิ่งได้แล้วยี่สิบเอ็ดกิโล ยี่สิบกว่าโลวิ่งได้แล้ว แต่สี่สิบเนี่ยมันโอ้โหมันมันเยอะ แกก็ชวนผมมาซ้อมที่หน้าบ้านนะที่บ้านที่แกอยู่ทุกวันนี้นะโอ้โหวิ่งรอบหมู่บ้าน นึกดูวิ่งกี่รอบถึงจะได้สามสิบกิโล <laughs> วิ่ง วิ่งกันแต่บ่ายยันมืดจริงจังมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับไม่ว่าทำอะไรจะทำจริงนะฮะ เล่นกีฬาแบดนะก็เล่นจริงๆนะฮะ เอาจริงเอาจังไปทุกเรื่องนะ นั่นคือนิสัยเขานะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับ ก็มีเรื่องที่ทำให้พวกเราตกใจก็คือ ด้วยความที่เขาแข็งแรงนะเขาอยู่ในวันที่เขาแข็งแรงที่สุดนะ เขาก็ไปถ่ายละครที่เมืองกาญจำได้เลยแล้วเขาก็ เริ่มมีอาการของตุ่มน้ำพองก็คือมีอาการคัน คันที่มือคันอะไรเงี้ยแล้วคันไม่หยุดเลย เราก็ไปหาหมอ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการของตุ่มน้ำพองแล้วก็ ขึ้นเต็มตัว ขึ้นเป็นตุ่มใหญ่มากน่ากลัวมากนะเขาถ่ายรูปไว้ เขาก็ไม่บอกใครเลยผมก็ไม่รู้เลย รู้แค่ว่าเขาไม่สบายอยู่โรงพยาบาล พอถามอีกทีผ่านไปสองสามอาทิตย์เอ๊ะไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอีก อ๋อเออเออเอ๊ะชักยังไง ก็เริ่มผิดปกติ ก็กลายเป็นว่า มารู้ทีหลังว่าโอ้เป็นหนักเลยเป็นโรคตุ่มน้ำพองนะครับซึ่งเขาก็ไม่อยากบอกใครไม่อยากกวนใคร แล้วหลังจากนั้นก็มีอาการที่เรียกว่าป่วยหนักเรื่อยมามันเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้ารับการรักษาเรื่อยมานะครับอย่างที่ทุกคนทราบ แต่อาการก็ ดูเหมือนจะไม่หายสักทีนะขึ้นขึ้นลงลง เป็นมาก เอาดีเกือบหาย กลับไปเป็นอีกแล้วนะครับเกือบหายกลับไปเป็นอีกแล้ว นะก็พยายามกันทุกวิถีทางนะครับ ผ่านเวลาไปเนี่ยผมว่า ประมาณห้าปีนะประมาณห้าปี ที่พี่เมฆต้องทนทุกข์ทรมานนะครับกับโรคตุ่มน้ำพอง ซึ่งเป็นโรคแขนงหนึ่งของทางโรคภูมิแพ้นะครับ ซึ่งพวกเราก็เป็นกำลังใจให้เขามาตลอด นะครับจวบจนวาระสุดท้ายนะครับเมื่อ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบเก้า นะครับพี่เมฆก็ จากไปอย่างสงบ นะครับแล้วก็ วันนี้ก็ พวกเราก็จะมาส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จดจำเรื่องราวดีๆ สมัยที่เขาเล่นหนังเรื่องนางนาคเนี่ยเขา เขาอยากตัวดำมากขึ้น เพื่อให้ดูเป็นชาวนาจริงๆนะครับ เขาถึงกับลงทุนตากแดดเลยนะผมจำได้ว่าจริงๆเขาเป็นคนกลัวแดดมากก่อนหน้านั้นเพราะว่าเขาเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้ว เขาจะไม่ชอบให้ใครเรียกเขาว่าไอ้ดำนะนะ แล้วเขาก็จะแบบกลัวแดดมากไม่ออกแดดแต่ภาพยนตร์เรื่องนั้นนะมันจำเป็นที่จะต้องใช้คนที่ คนเมื่อร้อยกว่าปีก่อนมันต้องรำทำนาตากแดดเขาไปนอนตากแดด <laughs> คือเหมือนเหมือนฝรั่งอาบแดดอะนะเพื่อเพื่อให้ตัวเองดำไม่ว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหจริงจังมาก เล่นกีฬาวิ่งนะครับก็จะต้องวิ่งมาราธอน นะครับสี่สิบกว่ากิโลนะครับ ตีสามนี่มาหน้าบ้านผมแล้ว หนุ่ม ออกไปวิ่ง มารับอ่ะ ผมบอกว่าพี่เมฆ ผมยังนอนอยู่เลยไม่เป็นไรเขาก็วอร์มวิ่งหน้าบ้านผมอะ วิ่งไปวิ่งมาตีสี่กว่าผมตื่น ก็พาผมไปวิ่งขับรถพาผมไปฉะเชิงเทราไป เมืองกาญไปไหนต่อไหนเพื่อไปวิ่ง โอ้โหแบบสุดยอดแล้วจริงจังมาก ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะพาผมวิ่งมาราธอนให้ได้คือสี่สิบกิโลคือผมวิ่งได้แล้วยี่สิบเอ็ดกิโล ยี่สิบกว่าโลวิ่งได้แล้วแต่สี่สิบเนี่ยมันโอ้โหมันมันเยอะ แกก็ ชวนผมมาซ้อมที่หน้าบ้านน่ะที่บ้านที่แกอยู่ทุกวันนี้นะโอ้โหวิ่งรอบหมู่บ้านนึกดูวิ่งกี่รอบถึงจะได้สามสิบกิโล <laughs> วิ่ง วิ่งกันแต่บ่ายยันมืด จริงจังมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับไม่ว่าทำอะไรจะทำจริง นะฮะ เล่นกีฬาแบด นะก็เล่นจริงๆนะ เอาจริงเอาจังไปทุกเรื่องนะนั่นคือนิสัยเขา นะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับก็มีเรื่องที่ ทำให้พวกเราตกใจก็คือ ด้วยความที่เขาแข็งแรงนะเขาอยู่ในวันที่เขาแข็งแรงที่สุดนะ เขาก็ไปถ่ายละครที่เมืองกาญจำได้เลยว่าเขาก็ เริ่มมีอาการของตุ่มน้ำพองก็คือมีอาการคัน คันที่มือคันอะไรเงี้ยแล้วคันไม่หยุดเลย เราก็ไปหาหมอ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการของตุ่มน้ำพองแล้วก็ ขึ้นเต็มตัว ขึ้นเป็นตุ่มใหญ่มากน่ากลัวมากนะเขาถ่ายรูปไว้ เขาก็ไม่บอกใครเลยผมก็ไม่รู้เลยนะ รู้แค่ว่าเขาไม่สบายอยู่โรงพยาบาล พอถามอีกทีผ่านไปสองสามอาทิตย์เอ๊ะไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอีก อ๋อเออเออ เอ๊ะชักยังไง ก็เริ่มผิดปกติ ก็กลายเป็นว่า มารู้ทีหลังว่าโอ้เป็นหนักเลยเป็นโรคตุ่มน้ำพองนะครับซึ่งเขาก็ไม่อยากบอกใครไม่อยากกวนใคร แล้วหลังจากนั้นก็มีอาการที่เรียกว่าป่วยหนักเรื่อยมามันเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้ารับการรักษาเรื่อยมานะครับอย่างที่ทุกคนทราบแต่อาการก็ ดูเหมือนจะไม่หายสักทีนะขึ้นขึ้นลงลง เป็นมาก เอาดีเกือบหาย กลับไปเป็นอีกแล้วนะครับเกือบหายกลับไปเป็นอีกแล้ว นะก็พยายามกันทุกวิถีทางนะครับ ผ่านเวลาไปเนี่ยผมว่า ประมาณห้าปีนะประมาณห้าปี ที่พี่เมฆต้องทนทุกข์ทรมานนะครับกับ โรคตุ่มน้ำพอง ซึ่งเป็นโรคแขนงหนึ่งของทางโรคภูมิแพ้นะครับ ซึ่งพวกเราก็เป็นกำลังใจให้เขามาตลอด นะครับจวบจนวาระสุดท้ายนะครับเมื่อ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบเก้า นะครับ พี่เมฆก็ จากไปอย่างสงบ นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ พวกเราก็จะมาส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จดจำเรื่องราวดีๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่พี่เมฆได้ทำเอาไว้นะครับ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณครอบครัว นะครับ เพื่อนทุกคนที่รักพี่เมฆนะครับ พี่น้องในวงการบันเทิง และอีกมากมายนะฮะ พี่น้องสื่อมวลชน นะ ทุกคนพี่เมฆ ถ้าได้ยินอยู่หรือว่าถ้าเขาอยู่ตรงนี้เขาก็คงดีใจนะครับ ที่ได้เห็น ว่ามีคนรักเขามากมายนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเขา รวมทั้งลูกๆของเขา นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราก็คงมาส่งพี่เมฆพร้อมๆกัน นะครับ เป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณมากครับ
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืนยิงกันสนั่นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ผู้เสียหายยังรอเยียวยา
ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ